แพทย์ทหารถูกทำร้ายจนบาดเจ็บทั่วร่างในค่ายทหาร เมื่อเห็นเขาอยู่ในสภาพที่น่าสงสารจะกลับถามอย่างเสแสร้ง คุณสามารถจำคนที่ทำร้ายคุณได้ไหม ดอสไม่อยากตอบเพียงแค่ส่งสายตาไปให้เขา จะรู้สึกสงสัยคุณไม่แน่ใจหรือว่าใครเป็นคนทำ ดอสกลับแสดงความใจใหญ่ว่าไม่มีใครทำร้ายเขาเลย เป็นเพราะฉันนอนหลับไม่ดีเองทำให้ล้ม อย่างไรก็ตามสาเหตุที่แท้จริงคือ เมื่อคืนที่ผ่านมาเขาถูกเพื่อนร่วมห้องทำร้ายอย่างรุนแรง และสาเหตุเบื้องหลังนี้ก็เพียงเพราะเขาไม่ยอมจับปืน ก็เพราะเหตุนี้เขาจึงไม่ได้ถูกทหารกลั่นแกล้ง แต่มีคนใช้รูปแฟนของเขามาเยาะเย้ย แม้ว่าเขาจะขอร้องอย่างน่าสงสาร ก็ยังไม่ได้รับความเคารพใดๆ แม้แต่การลางานกลับบ้านเยี่ยมครอบครัวก็ถูกปฏิเสธ ผู้บังคับบัญชาบังคับให้เขาพิสูจน์ในทันทีว่าใช้ปืนไรเฟิลได้ อย่างไรก็ตามดอสยังคงยืนยันอย่างมั่นคง เขายืนยันว่าไม่แตะต้องปืน แม้จะเผชิญกับการถูกขังในคุก เขาก็ยังไม่สะทกสะท้านเลย และเหตุผลที่เขาลาหยุดในครั้งนี้คือการแต่งงานกับคู่หมั้น แบบนี้ดอสไม่เพียงแต่พลาดงานแต่งงานกับคู่หมั้น แต่ยังถูกกักบริเวณในค่ายทหาร ครั้งนี้เขาในที่สุดก็ระเบิดอารมณ์ที่อดทนมานาน เขาเกลียดตัวเองที่พลาดงานแต่งงานของสาวที่เขารัก อย่างไรก็ตามแม้จะถูกส่งไปยังศาลทหาร เขายังคงยืนกรานในความเชื่อของเขา ฉันเข้าร่วมกองทัพไปสู้รบ เพื่อช่วยชีวิตไม่ใช่เพื่อฆ่า เมื่อโลกแตกสลาย ฉันแค่ต้องการพยายามประกอบมันกลับมา และเหตุผลที่เขามีความเชื่อที่มั่นคงเช่นนี้ เกี่ยวข้องกับสองเหตุการณ์ที่เขาเคยประสบมา ตอนเด็กเขามักเล่นและทะเลาะกับพี่ชาย แต่มีครั้งหนึ่งที่เขาทำแรงเกินไปเกือบจะเกิดเรื่องใหญ่โต มองดูพี่ชายที่ถูกทำร้ายจนสลบไม่ฟื้น เขารู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งเป็นครั้งแรก เขาจ้องไปที่บทสวดพระเจ้าและบัญญัติสิบประการบนผนัง ในภาพนั้นใครถือไม้ ยืนอยู่ข้างศพของน้องชายอาเบล เมื่อเห็นฉากนี้ดอสรู้สึกตกใจอย่างมาก ตั้งแต่นั้นมาเขาตัดสินใจว่าจะไม่ทำร้ายใครอีก พ่อของเขาเป็นทหารผ่านศึกจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ทั้งกองร้อยเคยมีอยู่ มีเพียงเขาคนเดียวที่โชคดีรอดชีวิต ดังนั้นเขาจึงประสบกับภาวะความเครียดหลังเหตุการณ์สะเทือนใจ ทุกวันเขาต้องพึ่งพาแอลกอฮอล์เพื่อทำให้ตัวเองมึนเมา อย่างไรก็ตามเมื่อเขาดื่มจนเมา เขาจะไม่ทำร้ายลูกก็จะทำร้ายภรรยา มีครั้งหนึ่งดอสแย่งปืนจากมือพ่อมาโดยตรง เกือบจะยิงพ่อจนตาย ต้องมีการขอร้องอย่างหนักจากแม่เขาถึงจะกลับมามีสติ หลังจากนั้นเขาก็สาบานว่าจะไม่แตะปืนอีกเลย วันนั้นเขาได้พบกับคนที่มีเส้นเลือดที่ขาแตก ดอสรีบใช้เข็มขัดของตัวเองทำการหยุดเลือด จากนั้นเขาก็เรียกรถคันหนึ่งเพื่อพาคนไปโรงพยาบาล หมอทุกคนต่างชื่นชมว่าโชคดีที่มีวิธีหยุดเลือดของคุณ ไม่เช่นนั้นคนนี้คงตายไปแล้ว ดอสที่ได้รับคำชมรู้สึกมีความสุขมาก ชั่วขณะหนึ่งเขาเห็นผู้ป่วยเต็มเตียงในโรงพยาบาล เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาได้ค้นพบความหมายของชีวิต ไม่เพียงเท่านั้นเขายังพบคู่ชีวิตของเขา เมื่อเห็นพยาบาลที่เหมือนนางฟ้า ดอสก็ไม่สามารถขยับเท้าได้ในทันที เมื่อรู้ว่าเธอเป็นพยาบาลที่เจาะเลือดสำหรับผู้บริจาค ดอสที่ไม่เคยบริจาคเลือดมาก่อนก็ให้เธอเจาะเลือดทันที ทุกวันหลังจากนั้นเขามักจะหาข้ออ้างมาโรงพยาบาล ก็เป็นเช่นนี้ไปมาไปมา ดอสใช้รูปลักษณ์ที่หล่อเหลา ประสบความสำเร็จในการคว้าโดโรธี อย่างไรก็ตามในขณะที่ทั้งสองกำลังจะก้าวเข้าสู่ประตูวิวาห์ ดอสกลับมีความคิดที่จะเข้าร่วมกองทัพอย่างกระทันหัน ที่แท้เมื่อไม่กี่วันก่อนพี่ชายได้ปรากฏตัวในชุดทหารอย่างกระทันหัน เขาตัดสินใจที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ของพ่อ ต้องการเข้าร่วมกองทัพเพื่อทำประโยชน์ให้กับประเทศ อย่างไรก็ตามพ่อแม่ทั้งสองไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ พ่อรู้ดีถึงความโหดร้ายและเลือดนองของสนามรบ ในมุมมองของเขาการขึ้นสนามรบหมายถึงความตาย ขณะที่แม่เป็นคริสเตียนที่เคร่งศาสนา เธอไม่ต้องการให้ลูกชายมีอันตรายต่อชีวิต ยิ่งไม่ต้องการให้เขาไปฆ่าคนอื่นในสนามรบ แต่พี่ชายกลับมองว่าการขึ้นสนามรบไม่ใช่เพื่อการฆ่าฟัน แต่เพื่อปกป้องชีวิตมากมาย ฉากนี้ทั้งหมดถูกดอสเห็นอยู่ในสายตา ดังนั้นเขาจึงเกิดความคิดที่จะเข้าร่วมกองทัพเป็นแพทย์ทหาร ถึงโดโรธีจะไม่อยากให้จากไปแค่ไหน แต่สุดท้ายเธอก็ยอมรับการตัดสินใจของดอส ทั้งสองคนยังได้ตกลงกัน ว่าจะจัดงานแต่งงานในวันหยุดครั้งแรกของดอส หลังจากนั้นดอสก็ไปที่สุสานเพื่อพบกับพ่อของเขา เขาเหมือนกับพี่ชายของเขาที่ทำเรื่องก่อนแล้วค่อยบอก พ่อแก่แทบจะบ้าตายจากลูกชายทั้งสองคน เขาไม่อยากเห็นลูกชายของเขาในสุสานนี้ ความคิดของดอสที่ช่วยชีวิตไม่ฆ่าคน ในมุมมองของเขามันช่างไร้สาระ แต่ตอนนี้ทุกอย่างได้กลายเป็นเรื่องที่แน่นอนแล้ว เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ก่อนที่จะออกเดินทาง โดโรธีได้มอบพระคัมภีร์เล่มเล็กของเธอให้กับดอส ข้างในยังมีรูปถ่ายและคำอวยพรของเธอ ในสายตาของเธอดอสเป็นคนที่ไม่ธรรมดา เหมือนกับเป็นผู้ช่วยเหลือที่มีใจรักต่อโลก ไม่นานหลังจากนั้นดอสก็ไปถึงค่ายทหารใหม่ คิดว่าตนจะถูกส่งไปที่แพทย์ทหาร ไม่คาดคิดว่าด้วยความผิดพลาดของหน่วย เขาถูกส่งไปที่กองร้อยทหารราบ ในขณะนี้การจัดสรรใหม่แทบจะเป็นไปไม่ได้ พอเข้ากองร้อยทหารใหม่ เขาก็ได้เห็นความไม่ธรรมดาที่นี่ ทหารใหม่คนหนึ่งกำลังออกกำลังกายเปลือยกายอย่างน่าอาย ชายกล้ามโตสองคนกำลังโยนมีดบินใส่กันอย่างอันตราย การมาถึงอย่างกระทันหันของจ่ายิ่งทำให้มีดบินแทงเข้าที่เท้าโดยตรง จ่าคนนี้มีความโหดร้ายต่อทหารอย่างมาก ไม่เพียงแต่ดึงมีดออกจากเท้าของทหาร แต่ยังสั่งให้เขาฝึกซ้อมตามปกติ แม้แต่คนที่ชอบเปลือยกายก็ยังไม่อนุญาตให้เขาสวมเสื้อผ้า เร็วเข้าเจ้าคนชอบโชว์ เพราะว่าเขามักจะเชื่อว่า หากต้องการให้ทหารใหม่ปรับตัวเข้ากับความโหดร้ายของสนามรบได้อย่างรวดเร็ว ก็ต้องให้พวกเขายอมรับความอับอายและการตำหนิทุกอย่าง วันนั้นจะสอนทุกคนเกี่ยวกับวิธีการผูกเชือกเพื่อช่วยเหลือตนเอง เป้าหมายคือให้ทหารสามารถลงสู่พื้นดินได้อย่างราบรื่นในที่สูง ลงสู่พื้นดินอย่างราบรื่น ดอสมีวิธีการผูกเชือกแบบคู่ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา ผลก็คือเขาถูกจ่าหัวเราะเยาะว่าเหมือนกับบราที่ไม่ค่อยดี อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการถูกจ่าตำหนิอย่างรุนแรง วันนั้นจะให้ทุกคนเลือกปืนไรเฟิลของตัวเอง ทุกคนต่างก็เดินไปข้างหน้าแต่มีเพียงดอสที่อยู่ในจุดเดิม ปืนที่เหลือเพียงกระบอกเดียวดึงดูดความสนใจของจ่า จะเดินไปข้างหน้าดอส ตั้งคำถามกับเขาว่าทำไมไม่หยิบปืนขึ้นมา อย่างไรก็ตามเขาแค่แสดงความเสียใจว่าเขาทำไม่ได้ ต่อมาเขาถูกพาไปที่สำนักงานของนายร้อย เขาบอกนายร้อยว่าเขาไม่สามารถหยิบปืนได้ ในฐานะที่เป็นคริสเตียนที่เคร่งศาสนา ในวันเสาร์ทุกสัปดาห์เขาก็จะไม่เข้าร่วมการฝึก นายร้อยหัวเราะอย่างโกรธเคืองกับคำพูดของเขา เมื่อมาที่ดินแดนของฉัน คุณมีทางเลือกเพียงสองทาง หรือคุณต้องทำตามคำสั่งของฉันทั้งหมด หรือไม่ฉันจะไล่คุณออกด้วยเหตุผลทางจิตเวช อย่างไรก็ตามหลังจากการวินิจฉัยของแพทย์ทหารพบว่า เขาไม่มีโรคทางจิตใจใดๆ เพียงแค่เขาผ่านการฝึกในวิชาต่างๆ เขาก็สามารถเป็นทหารแพทย์ได้ แต่ในสายตาของนายร้อย คนที่อ่อนแอไม่สมควรอยู่ในหน่วยของตน ไม่นานดอสก็ถูกแยกออก ขณะที่คนอื่นฝึกใช้อาวุธ เขาก็แค่ยืนอยู่ข้างๆอย่างงงงวย งานสกปรกและงานหนักที่ไม่มีใครทำในปกติทั้งหมดตกเป็นของเขาคนเดียว ไม่เพียงเท่านั้นจะยังเทนเชนลีทำให้เขาลำบาก โดยการพลิกเตียงของเขา แล้วใช้เหตุผลเรื่องมาตรฐานสุขอนามัยไม่เป็นไปตามเกณฑ์ ลงโทษทั้งหน่วย ค่อยๆเพื่อนร่วมรบที่มีความโกรธในใจ เริ่มแก้แค้นเขา ไม่ก็ทำร้ายและด่าทอเขาต่อหน้า หรือแย่งเอารูปแฟนสาวของเขาไปเพื่อดูถูก อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ยังเป็นเพียงอาหารเรียกน้ำย่อย คืนนี้ขณะที่ดอสหลับอยู่ เพื่อนร่วมรบกลุ่มหนึ่งก็ลากเขาลงจากเตียงโดยตรง หลังจากนั้นก็มีการชกต่อยเขาอย่างบ้าคลั่ง เมื่อเพื่อนทหารเปิดไฟพวกเขาก็วิ่งหนีไปไกลแล้ว ทุกคนต่างก็แนะนำให้เขาออกจากค่ายทหารโดยเร็ว ถ้าไม่สามารถถือปืนได้ก็อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน เมื่อถึงวันถัดไปจะได้มาที่นี่ เขาเห็นรอยเลือดเต็มเตียงและดอสที่เต็มไปด้วยบาดแผล จะเข้าใจสถานการณ์ทันที เขาก็ไม่อยากเห็นดอสถูกทรมานแบบนี้ ดังนั้นเขาจึงแนะนำดอสว่าถึงเวลาแล้วที่ควรจะออกไปเอง อย่างไรก็ตามดอสกลับแสดงออกอย่างใจเย็น ไม่สามารถไปได้ จะให้ดอสชี้ว่าใครเป็นคนทำร้ายเขา สิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจคือ เขายืนยันว่าไม่ใช่เพื่อนทหารที่ทำร้ายเขา แต่เขากลับบอกว่าเขาล้มเองตอนนอนหลับไม่ดี ในขณะนี้เพื่อนทหารที่รู้สึกผิด ไม่มีใครคิดว่าดอสขี้ขลาดหรืออ่อนแออีกต่อไป ทหารใหม่ทุกคนได้ต้อนรับวันหยุดครั้งแรกของตนเอง แต่ในขณะที่กำลังดำเนินการเรื่องวันหยุด มีคนที่ดูจริงจังคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน เขาอ้างว่าดอสไม่ได้ผ่านการทดสอบปืนไรเฟิล จึงไม่อนุญาตให้หยุด เว้นแต่เขาจะสามารถแสดงให้เห็นได้ทันทีว่าใช้ปืนได้อย่างชำนาญ มิฉะนั้นเขาจะถูกกล่าวหาว่าปฏิเสธการเกณฑ์ทหาร และถูกนำตัวขึ้นศาลทหาร ในขณะนี้ดอสยังคงยึดมั่นในหลักการไม่แตะต้องปืนของเขา และแบบนี้เขาถูกขังอยู่ในห้องกักกัน ในอีกด้านแม้เวลาจะผ่านไปแล้ว โดโรธียังคงรอคอยดอสอยู่ บาทหลวงปลอบเธอว่าบางครั้งผู้ชายบางคนก็จะหนีในนาทีสุดท้าย แต่โดโรธีเชื่อว่าดอสจะไม่ทำเช่นนั้นแน่นอน แม้จะถูกขังดอสยังคงยึดมั่นในหลักการ แม้ว่าโดโรธีจะเข้ามาเกลี้ยกล่อม แม้แต่จะหยิบปืนขึ้นมาแกล้งทำเป็นก็ยังดี แต่ในใจของดอสความเชื่อไม่สามารถถูกดูถูกได้ หากไม่สามารถยึดมั่นในความเชื่อของตนได้ แล้วการมีชีวิตอยู่จะมีความหมายอะไร สำหรับเรื่องนี้โดโรธีรู้สึกหมดหนทาง เธอจึงตกหลุมรักดอส ก็เพราะว่าเขาไม่เคยปลอมตัว วันถัดมาดอสถูกนำตัวไปยังศาลทหาร เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงอยากช่วยคน แต่ถูกมองว่าเป็นอาชญากร แต่ความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้คือเขาไม่ต้องการถือปืน สำหรับเรื่องนี้ดอสจึงต้องยอมรับอย่างไม่ปฏิเสธ ขณะที่เขากำลังจะถูกตัดสินจำคุก พ่อของดอสปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน เขาในชุดทหารสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ได้ส่งจดหมายฉบับหนึ่งให้กับประธานศาล แล้วก็หันหลังเดินออกจากศาล หลังจากประธานศาลอ่านจดหมายเสร็จ เขากลับปล่อยดอสออกทันที ที่แท้เมื่อวานนี้โดโรธีเห็นว่าการเกลี้ยกล่อมของเธอไม่ได้ผล จึงโทรหาพ่อแม่ของดอสเพื่อขอความช่วยเหลือ พ่อของดอสที่เข้าใจสถานการณ์ของลูกชายหลังจากนั้น รีบสวมชุดทหารจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ทิ้งความอายและพบกับนายทหารเก่าที่เคยรู้จัก จดหมายจากนายทหารเก่า ไม่เพียงทำให้ดอสกลายเป็นแพทย์ทหารอย่างแท้จริง และยังมีสิทธิ์ไม่ต้องพกอาวุธ ก็เป็นเช่นนั้น ดอสได้จัดงานแต่งงานกับโดโรธีตามที่หวังไว้ ชั่วพริบตาเวลาก็ผ่านมาถึงเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า กองร้อยที่ดอสอยู่ถูกส่งไปยังสนามรบ นี่คือการรบที่โหดร้ายที่สุดในสมรภูมิแปซิฟิก สถานีเกาะโอกินาวา ในตอนแรกเพื่อนทหารต่างก็พูดคุยและหัวเราะกัน ไม่มีใครตระหนักถึงความโหดร้ายและน่ากลัวของสงคราม แต่เมื่อทุกคนเห็นศพที่ถูกส่งกลับมาเป็นรถๆที่ถูกส่งกลับมาจากแนวหน้า ทุกคนหยุดหัวเราะและด่าทอ ในชั่วพริบตานอกจากเสียงเครื่องยนต์ของรถ ก็ไม่มีเสียงอื่นใดอีก เพราะภารกิจของพวกเขา คือการไปแทนที่กองร้อยที่อยู่ตรงหน้า จากนั้นกองทหารใหม่ก็ไปพักที่บ้านร้างหลังหนึ่ง ที่นี่พวกเขาได้พบกับแพทย์ทหารของกองร้อยเก้าสิบหก รวมถึงดอส แพทย์ทหารในพื้นที่สงครามเหลือเพียงพวกเขาสามคน สงครามดูเหมือนจะเป็นสิงโตที่อ้าปากกว้างเต็มไปด้วยเลือด พร้อมที่จะกลืนกินชีวิตของทุกคนตลอดเวลา และชาวญี่ปุ่นนั้นน่ากลัวกว่าสิงโตเสียอีก พวกเขาจะบุกเข้ามาเป็นระลอกระลอกโดยไม่สนใจชีวิต แทบจะเหมือนกับสัตว์ป่าที่บ้าคลั่ง หลังจากการพักสั้นๆ นายทหารใหม่ในที่สุดก็มาถึงจุดหมายที่เขตสลักเหล็ก ที่นี่เป็นหน้าผาที่ตั้งฉาก ทหารต้องปีนขึ้นไปโดยใช้บันไดเชือก ขณะนี้กองทัพเรือกำลังทำการกดดันไฟฟ้าต่อกองทัพญี่ปุ่นที่อยู่บนเขา เมื่อเห็นการยิงปืนใหญ่ที่กระจายไปทั่ว ทหารแต่ละคนต่างรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อมีคำสั่งพวกเขาก็ถึงเวลาที่จะเริ่มโจมตี ทหารปีนขึ้นไปพร้อมกับมีเลือดหยดลงบนตัว ชั่วขณะนั้นพวกเขาทั้งหมดตกใจจนไม่กล้าขึ้นมอง สามารถจินตนาการได้ว่าสถานการณ์ข้างบนเลวร้ายเพียงใด แต่เมื่อพวกเขาปีนขึ้นไปบนหน้าผากลับพบกับความเงียบสงัด ทั้งภูเขาถูกปกคลุมด้วยหมอก ไม่รู้ว่าทหารญี่ปุ่นไปไหน พวกเขาทำได้เพียงค่อยๆเดินไปทีละก้าว ทุกก้าวคือศพใหม่ และยังมีหนูมากมายวิ่งไปทั่ว นายทหารใหม่คนหนึ่งเพิ่งมาถึงศพ ไม่คาดคิดว่าศพจะนั่งขึ้นมาอย่างกระทันหันอะในขณะนั้นกระสุนที่พุ่งเข้ามาทำให้ทั้งสองคนถูกยิงทันที ชั่วขณะนั้นโทษทัณฑ์จากนรกมาถึงอย่างกระทันหัน มีเสียงปืนและเสียงระเบิดไปทั่ว มีคนถูกกระสุนยิงทะลุ มีคนถูกระเบิดจากปืนใหญ่ปลิวไป ในชั่วพริบตาแขนขาแตกหักเลือดกระเซ็น จากนั้นเสียงเรียกแพทย์ทหารดังขึ้นเป็นระยะ นายทหารใหม่คนหนึ่งหยิบศพที่อยู่บนพื้นแล้ววิ่งไปข้างหน้า หลังจากนั้นก็ใช้ระเบิดมือกำจัดศัตรูจำนวนมาก มีชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งต้องการโจมตีเขา เพื่อนทหารอีกคนพุ่งเข้าไปจับชาวญี่ปุ่น หลังจากนั้นทั้งสองก็เริ่มต่อสู้กัน เมื่อทหารใหม่ยิงชาวญี่ปุ่นตาย เขาจึงจำได้ว่าเป็นเพื่อนทหารที่ช่วยเขา ที่แท้คือดอสที่ไม่มีปืนและมีด เคยในค่ายฝึก ชเรกคิดว่าดอสเป็นคนขี้ขลาดจึงแกล้งเขาอยู่เสมอ ตอนนี้จึงได้เห็นความกล้าหาญของเขาจริงๆ หลังจากนั้นดอสก็ยังคงพยายามช่วยคนต่อไป เขาพบกับทหารคนหนึ่งที่ขาทั้งสองข้างถูกระเบิดขาด รีบช่วยเขาให้พันผ้าห้ามเลือดที่ขาทั้งสองข้าง แพทย์ทหารที่อยู่ข้างๆเห็นบาดแผลแล้ว ให้ดอสฉีดมอร์ฟีนให้เขาแล้ว เขาก็สามารถออกไปได้ เพราะบาดแผลแบบนี้อยู่ไม่ถึงวัน อย่างไรก็ตามทหารที่บาดเจ็บกลับขอร้องดอสอย่างทุกข์ทรมานว่าอย่าทิ้งเขา เพราะที่บ้านของเขายังมีภรรยาและลูกๆรออยู่ ดอสได้ให้สัญญาอย่างมั่นคงว่าจะพาเขากลับบ้าน จากนั้นเขาก็รีบแบกเขาไปที่ขอบเขต แต่เพื่อนทหารคนอื่นกลับคิดว่าเขาจะไม่สามารถไปถึงด้านล่างได้ ดอสจึงโกรธทันที คุณรู้ได้อย่างไรปล่อยเขาลงไป แม้จะมีเพียงโอกาสเล็กน้อยดอสก็จะไม่ยอมแพ้ จากนั้นเขาก็วิ่งกลับไปที่สนามรบโดยไม่ลังเล ขณะนั้นในสนามรบเต็มไปด้วยเสียงร้องไห้และเสียงขอความช่วยเหลือ เขาเดินไปมาในกระสุนและเสียงปืน ท่ามกลางไฟที่รุนแรงจากศัตรู ดอสกำลังช่วยชีวิตอย่างต่อเนื่องบนเส้นตาย ขณะที่แนวรบค่อยๆเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ทหารในที่สุดก็มาถึงหน้าที่หลบภัย ไฟที่รุนแรงทำให้พวกเขาไม่สามารถเคลื่อนที่ได้แม้แต่ก้าวเดียว หากต้องการเดินหน้าต่อไป จะต้องหาวิธีทำลายที่หลบภัยนี้ ทหารคนหนึ่งยกจรวดและกดไกปืน แต่กลับไม่สามารถทำให้ป้อมปราการที่แข็งแกร่งเกิดความเสียหายได้ ตามมาด้วยทหารสองคนที่ถือระเบิดเดินหน้าไปสลับกัน ภายใต้การปกป้องจากไฟที่รุนแรง ชเรกในที่สุดก็มาถึงหน้าป้อมปราการพร้อมกับระเบิด จุดไฟระเบิดแล้วเสียบเข้าไปในป้อมปราการ พร้อมกับเสียงระเบิดที่ดังสนั่น ป้อมปราการถูกทำลายจนราบเป็นหน้ากลองในทันที แนวป้องกันของญี่ปุ่นเริ่มพังทลาย กองทัพสหรัฐทันทีที่เป่ากระดิ่ง เริ่มการโจมตีตอบโต้ หลังจากการโจมตีอย่างดุเดือด ในที่สุดก็สามารถยึดพื้นที่เล็กๆบนภูเขาได้สำเร็จ หลังจากสงครามสงบลง ทหารเริ่มทำความสะอาดสนามรบจากนั้นก็ผลัดกันพักผ่อน แต่ดอสกลับไม่สามารถหยุดได้ เพราะในสนามรบมีผู้บาดเจ็บมากมายรอให้เขาช่วยเหลือ จนถึงกลางคืนดอสไม่รู้ว่าเขาช่วยชีวิตคนไปได้กี่คน ทหารที่หลบอยู่ในร่องลึกกำลังพักผ่อน บนใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เพื่อนร่วมรบที่ยังพูดคุยและหัวเราะกันในตอนเช้า ตอนนี้ส่วนใหญ่กลายเป็นศพที่เย็นเฉียบ เมื่อเผชิญหน้ากับดอสชเรกได้พูดถึงความรู้สึกผิดในใจของเขา และแสดงความเสียใจอย่างลึกซึ้งต่อการกระทำเมื่อไม่นานมานี้ ทั้งสองยิ้มและทำความเข้าใจกัน ตั้งแต่วินาทีนั้นพวกเขาก็กลายเป็นพี่น้องที่เกิดมาพร้อมกันและตายไปด้วยกัน หนูรอบๆกำลังกัดกินศพที่เน่าเปื่อย แต่พวกเขากลับนั่งพูดคุยเรื่องทั่วไปในร่องลึก เช้าวันถัดมาท้องฟ้ายังมืดครึ้ม ขณะที่ทหารอเมริกันส่วนใหญ่ยังอยู่ในความฝัน กองทัพญี่ปุ่นได้เริ่มการโจมตีอย่างรุนแรงอย่างกระทันหัน พวกเขาผ่านอุโมงค์และปรากฏตัวต่อหน้าทหารอเมริกันในทันที ศัตรูจำนวนมากเข้ามาอย่างเชี่ยวกรากทำให้ทหารอเมริกันที่ไม่มีการเตรียมตัวถูกฆ่าอย่างไม่ทันตั้งตัว พวกเขาจึงต้องรีบขอการสนับสนุนจากไฟ จากนั้นได้มีคำสั่งให้ถอยทันที แต่การโจมตีของศัตรูเกือบจะบ้าคลั่งทำให้ทหารล้มลงกันเป็นจำนวนมาก มีเพียงคนจำนวนน้อยมากที่ปีนลงไปจากหน้าผา ในช่วงเวลาที่มีชีวิตและความตายเช่นนี้การวิ่งช้ากว่าหนึ่งก้าวมีทหารที่ใช้ปืนไฟคนหนึ่งเพื่อปกป้องเพื่อนร่วมรบ ผลคือเขาถูกยิงระเบิดในที่เกิดเหตุ ถังน้ำมันที่อยู่ข้างหลังถูกเผาอย่างมีชีวิต มีทหารที่ได้รับบาดเจ็บปฏิเสธถุงเลือดของดอส ให้เขาไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่ต้องการความช่วยเหลือมากกว่า ชเรกมีโอกาสที่จะหลบหนีได้อย่างปลอดภัย แต่เพื่อที่จะให้เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ข้างหลังมีเวลาในการถอย เขาถูกกระสุนยิงทะลุอกโดยตรง เขาล้มลงอย่างหนักที่พื้น โชคดีที่ดอสเห็นเหตุการณ์และรีบมาที่นั่นทันที เขาอุ้มชเรกและวิ่งไปที่ขอบหน้าผาอย่างบ้าคลั่ง อย่างไรก็ตามเมื่อเขาวิ่งไปถึงขอบหน้าผา ชเรกได้หยุดหายใจแล้ว พี่ชายที่เพิ่งยอมรับตัวเอง และก็แบบนี้เขาหยุดหายใจต่อหน้าต่อตา เมื่อเห็นชเรกที่ตายดอสก็พังทลาย เขาขอให้พระเจ้าชี้แนะเขาว่าต่อไปควรทำอย่างไร ในขณะนั้นเสียงขอความช่วยเหลือจากเพื่อนทหารดังขึ้นจากด้านหลัง ในช่วงเวลานี้สายตาของดอสกลับกลายเป็นมั่นคงอย่างยิ่ง ท่ามกลางควันปืน เขาค่อยๆลุกขึ้นและจัดการอุปกรณ์ของเขาให้เรียบร้อย ในขณะที่เพื่อนทหารทั้งหมดได้ถอยกลับไปแล้ว ดอสเลือกที่จะเดินย้อนกลับอย่างเด็ดเดี่ยว เขาตัดสินใจกลับไปยังสนามรบเพื่อช่วยเพื่อนทหารที่บาดเจ็บมากขึ้น จากนั้นเขาได้หลบกระสุนขณะค้นหาผู้บาดเจ็บ ที่เชิงเขานายร้อยเริ่มนับจำนวนคนที่เหลือ เมื่อวานมีคนหลายร้อยคนขึ้นไปด้วยกัน ตอนนี้รวมกับผู้บาดเจ็บก็เหลือเพียงสามสิบสองคน เขาจึงต้องนำทีมถอยกลับไปยังฐานที่ตั้งชั่วคราว เหลือเพียงทหารสองคนที่นี่เฝ้าระวัง ขณะนี้ที่ยอดเขา ดอสรีบหาผู้บาดเจ็บที่ยังมีชีวิตอยู่ ขณะที่เขากำลังจะลากเขาออกไป มือหนึ่งจู่ๆก็จับเขาไว้ เป็นเพื่อนทหารที่บาดเจ็บเช่นกัน เขาให้ผู้บาดเจ็บกดแผลด้วยมือแน่นๆ เพื่อบอกว่าเขาจะมาช่วยทันที ไม่นานเขาก็ลากผู้บาดเจ็บอีกคนมาที่ขอบหน้าผา มองไปที่ภูเขาที่ตั้งฉาก ว่าจะนำผู้บาดเจ็บลงไปอย่างไรกลายเป็นปัญหา ในขณะนั้นเขาเห็นเชือกอยู่ข้างๆ วิธีผูกเชือกแบบสองห่วงที่ถูกจ่าหัวเราะเยาะเมื่อก่อน ตอนนี้กลับมีประโยชน์พอดี เขาเห็นเขาผูกห่วงเชือกที่ขาให้ผู้บาดเจ็บ จากนั้นใช้ร่างกายของเขาเป็นจุดหมุน จับเชือกแน่นด้วยสองมือ ค่อยๆส่งผู้บาดเจ็บลงไปทีละน้อย ทหารสองคนที่เฝ้าระวังอยู่ที่ยอดเขาตกใจอย่างมาก ตามมาด้วยผู้บาดเจ็บทีละคนถูกปล่อยออกมา พวกเขาไม่รู้ว่าใครกำลังช่วยชีวิต เพียงแค่รีบส่งผู้บาดเจ็บเหล่านี้ไปยังโรงพยาบาล และแจ้งข่าวนี้ไปยังฐานบัญชาการที่อยู่ด้านหลัง เมื่อผู้บังคับบัญชาทราบสถานการณ์นี้ ก็ได้แจ้งให้กองทัพเรือหยุดการทิ้งระเบิดทันที แต่เมื่อสูญเสียการปกป้องจากการทิ้งระเบิด กองทัพญี่ปุ่นก็เริ่มโผล่ออกมาจากอุโมงค์อีกครั้ง เมื่อเห็นทหารอเมริกันที่รอดชีวิตก็ยิงอย่างเด็ดขาด ดอสที่ซ่อนอยู่หลังที่กำบัง ก็มองดูเพื่อนทหารที่ควรจะได้รับการช่วยเหลือ ถูกฆ่าอย่างโหดร้ายโดยกองทัพญี่ปุ่น แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ ในขณะนี้เขาหวังว่าจะช่วยผู้บาดเจ็บอีกสักคน ในขณะนั้นดอสได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือไม่ไกลนัก อย่างไรก็ตามเสียงนั้นก็ดึงดูดความสนใจของกองทัพญี่ปุ่นเช่นกัน เพื่อรับประกันความปลอดภัยของเพื่อนทหาร เขารีบคลานไปและฝังผู้บาดเจ็บไว้ จากนั้นก็เอาศพหนึ่งมาปิดทับตัวเอง สองคนจ้องมองทหารญี่ปุ่นที่เดินผ่านไปข้างๆอย่างไม่กระพริบตา ไม่กล้าหายใจออกมาเลย จู่ๆทหารญี่ปุ่นคนหนึ่งก็หันมามอง เขาแทงมีดไปที่ศพของดอส โชคดีที่มีดนั้นแค่แทงทะลุเสื้อของดอส เมื่อตอนที่ทหารญี่ปุ่นเดินจากไปดอสรีบขุดเพื่อนทหารออกมา แล้วรีบลากเขาไปที่ขอบเขา เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีของทหารญี่ปุ่น เขาไม่คิดจะถอย แต่เขายังคงมองหาโอกาสเพื่อช่วยเพื่อนทหารที่รอดชีวิต อย่างไรก็ตามทหารญี่ปุ่นก็พบเห็นเขาอย่างรวดเร็ว ในความตื่นตระหนกดอสรีบเข้าไปในอุโมงค์ ทหารญี่ปุ่นก็โยนระเบิดมือออกมาโดยตรง โชคดีที่ดอสมีปฏิกิริยาที่รวดเร็ว เขาสามารถวิ่งออกจากเขตระเบิดของระเบิดมือได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามทหารญี่ปุ่นต้องการเห็นคนมีชีวิตและศพ หลังจากนั้นดอสก็เล่นซ่อนหากับพวกเขาในอุโมงค์ จนกระทั่งค่ำคืนมาถึง ดอสที่โชคดีหนีรอดออกมาจากอุโมงค์อีกครั้ง ขณะนี้กองทัพญี่ปุ่นได้ถอยกลับไปแล้ว นี่ทำให้ดอสมีเวลาช่วยเหลือที่มีค่า เขาเริ่มตรวจสอบเพื่อนทหารที่ล้มลงทีละคน ไม่นานเขาก็พบผู้บาดเจ็บที่ตาถูกเลือดปกคลุม ดอสรีบใช้น้ำล้างตาของเขา เมื่อเห็นว่าเป็นดอสเพื่อนทหารก็รู้สึกตื่นเต้นทันที ผู้บาดเจ็บบางคนสูญเสียขาทั้งสองข้าง ผู้บาดเจ็บบางคนหมดสติ แต่ดอสไม่ยอมปล่อยโอกาสในการช่วยเหลือใดๆ แต่เขาได้นำพวกเขาไปทีละคนที่เชิงเขา ความมืดเริ่มเข้มข้นดอสรู้สึกเหนื่อยล้า การเดินเริ่มกลายเป็นเซซัง มือของเขาก็ถูกเชือกขูดจนบาดเจ็บแล้ว แต่เขายังคงอธิษฐานไม่หยุด ให้ฉันช่วยอีกคนได้ไหมช่วยอีกคน ผู้บาดเจ็บถูกส่งไปยังโรงพยาบาลด้านหลังอย่างต่อเนื่อง ทหารไม่รู้ว่าเป็นดอสที่กำลังช่วยคนอยู่ข้างบน แค่พูดเล่นๆว่ามีคนบ้าอยู่คนหนึ่งที่กำลังช่วยคนอย่างต่อเนื่อง ขณะนี้เขาได้ส่งผู้บาดเจ็บลงไปแล้วหลายสิบคน แม้แต่มีบางคนที่เป็นทหารญี่ปุ่นที่บาดเจ็บ น่าเสียดายที่ทหารญี่ปุ่นไม่สามารถทนอยู่ได้ เมื่อฟ้าสว่างขึ้นอีกครั้ง ทหารญี่ปุ่นออกมาทำความสะอาดสนามรบอีกครั้ง ขณะนี้ดอสพบจ่าสูงที่บาดเจ็บและเพื่อนทหารอีกคน เสี่ยงชีวิต ดอสแบกเพื่อนทหารไปส่งที่เชิงเขา อย่างไรก็ตามเมื่อเขากลับมาเพื่อช่วยจ่าสูง กลับโชคร้ายถูกมือสไนเปอร์ของทหารญี่ปุ่นที่ซ่อนอยู่ในที่มืดเล็งไว้ กระสุนหนึ่งเฉียดหมวกกันน็อกของเขาไป ดอสจึงได้เฉียดตายไปอย่างนั้น จากนั้นเขาเริ่มคลำทางเดินในหลุมหลบภัยอย่างต่อเนื่อง เมื่อมือสไนเปอร์ของฝ่ายตรงข้ามเปิดเผยตำแหน่งจ่าสูงยิงเขาตายทันที แต่เสียงปืนก็ทำให้ทหารญี่ปุ่นสังเกตเห็นได้อย่างรวดเร็ว ในขณะนั้นดอสได้แย่งปืนไรเฟิลจากจ่า อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ใช้มันเพื่อฆ่าศัตรู แต่เขากลับม้วนมันไว้ในผ้าผืนหนึ่ง ทำให้กลายเป็นเปลหามแบบง่ายๆ จากนั้นเขาได้ยกจ่าไปวางบนเปล ต่อมาดอสได้ลากเปลอย่างบ้าคลั่งและวิ่งไป ขณะที่จ่าได้ยิงศัตรูจากด้านหลัง ด้วยความร่วมมือที่ลงตัวของทั้งสองคน พวกเขาก็มาถึงขอบเขตอย่างรวดเร็ว ดอสใช้เชือกที่ผูกเป็นปมสองชั้น รัดมันอย่างรวดเร็วที่ตัวจ่า เมื่อเห็นว่าศัตรูกำลังเข้ามาใกล้ เขาได้เตะจ่าลงไป จากนั้นเขาก็จับเชือกแน่นอย่างสุดกำลัง มือทั้งสองข้างของเขาแทบจะไม่เพราะการเสียดสี จึงทำให้จ่าลงสู่พื้นอย่างปลอดภัย เมื่อเห็นว่าทหารญี่ปุ่นได้เข้ามาใกล้แล้ว เขายังไม่ลืมที่จะใช้เชือกรัดศพของชเร็ก จากนั้นเขาได้กระโดดลงไปพร้อมกับชเร็ก อย่างไรก็ตามเชือกไม่ยาวพอเขาจึงไม่สามารถแตะพื้นได้ ขณะนี้กองทัพญี่ปุ่นก็ได้ไล่ตามมาถึงขอบหน้าผาแล้ว ภายใต้การนำของจ่า ทหารทุกคนชี้ปืนไปที่ญี่ปุ่นบนภูเขา เมื่อมีทหารที่ยกปืนมากขึ้นเรื่อยๆ ญี่ปุ่นที่โผล่หัวออกมาจะถูกยิงทันที ไม่นานพวกเขาก็ไม่มีใครกล้าโผล่หัวออกมาอีก ทหารก็รีบจับดอสไว้ทันที ดอสที่ตึงเครียดอย่างมากยังไม่รู้ตัว ในขณะนี้เขาได้ปลอดภัยแล้ว มือของเพื่อนทหารทำให้เขาตกใจทันที มองดูทหารคนนี้ที่เคยทำให้เขารู้สึกเป็นคนขี้ขลาด ขณะนี้นายร้อยรู้สึกอึดอัดในคอ หลังจากที่แน่ใจว่าเขาไม่ได้รับบาดเจ็บนายร้อยสั่งให้ทุกคนรีบพาเขาไปที่เต็นท์แพทย์จากนั้นทหารทุกคนก็เปิดทางให้เขาโดยอัตโนมัติพวกเขาหันไปมองดอสกันทั้งหมดในดวงตาของทุกคนมีความเคารพและความขอบคุณในการปฏิบัติต่อฮีโร่คนนี้พวกเขาไม่กล้าที่จะดูถูกแม้แต่น้อยดอสใช้น้ำสะอาดล้างเลือดที่ติดอยู่บนตัวทำการพันแผลให้เรียบร้อยมองดูทหารที่เขาช่วยชีวิตอยู่ตรงหน้าในใจของเขาเกิดความอบอุ่นขึ้นแต่เมื่อรู้ว่ามีเพื่อนร่วมรบบางคนยังไม่สามารถช่วยชีวิตได้เขานั่งอยู่คนเดียวที่นอกค่ายทหารและอ่านพระคัมภีร์ในมือไม่นานนักนายร้อยก็เดินเข้ามาหาเขาเขาบอกว่าในชีวิตนี้เขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนและหวังว่าจะได้รับการให้อภัยจากดอสแต่พรุ่งนี้พวกเขาต้องยึดเกาะเหล็กสำหรับดอสแล้วพรุ่งนี้เป็นวันสบาโตเขาไม่ควรจะไปสนามรบแต่สำหรับเพื่อนร่วมรบถ้าไม่มีดอสพวกเขาก็ไม่อยากขึ้นไปวันถัดไปที่ใต้เกาะเหล็กกลุ่มทหารที่ควรจะวิ่งขึ้นไปเมื่อสิบนาทีก่อนกลับกล้าท้าทายคำสั่งของทหารอย่างเปิดเผยพวกเขาทั้งหมดหันไปมองในทิศทางเดียวกันนั่นคือดอสที่มุมห้องกำลังอธิษฐานให้พวกเขาจนกระทั่งดอสหันหลังหลังจากอธิษฐานเสร็จนายร้อยจึงเหมือนได้รับสัญญาณพร้อมกับเสียงคำสั่งทหารได้ปีนขึ้นไปยังเขตเหล็กอีกครั้งครั้งนี้พวกเขากลายเป็นผู้ที่ไม่กลัวอะไรเพราะพวกเขาทั้งหมดเชื่อมั่นว่าดอสจะพาตนกลับบ้านในช่วงขณะสนามรบเต็มไปด้วยควันและเสียงร้องไห้ทหารญี่ปุ่นที่เคยกล้าหาญล้มลงอย่างรวดเร็วผู้บังคับบัญชาของพวกเขารู้ว่ามันไม่มีทางกลับคืนดังนั้นเขาจึงฆ่าตัวตายในอุโมงค์ทหารญี่ปุ่นบางคนยกธงขาวออกมาจากอุโมงค์แต่พวกเขาไม่ได้ยอมแพ้อย่างจริงใจแต่หลังจากออกมาพวกเขาได้โยนระเบิดมือสองลูกที่ซ่อนไว้เพื่อปกป้องเพื่อนร่วมรบดอสก้าวไปข้างหน้าและใช้มือปัดระเบิดลูกหนึ่งออกไปจากนั้นเขาใช้เท้าถีบระเบิดอีกลูกแต่ในขณะนั้นระเบิดมือได้ระเบิดขึ้นกลางอากาศดอสถูกระเบิดจนล้มลงบนพื้นโชคดีที่เขาแค่ได้รับบาดเจ็บที่ขาและไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิตเมื่อเห็นฮีโร่ของตนได้รับบาดเจ็บทหารทุกคนได้พยายามอย่างเต็มที่ในการโจมตีสุดท้ายพวกเขาสามารถยึดเกาะเหล็กได้สำเร็จด้วยราคาที่เจ็บปวดภายใต้การคุ้มกันของเพื่อนร่วมรบดอสถูกส่งลงจากเกาะเหล็กขณะนั้นเขายังถือพระคัมภีร์ไว้แน่นในมือ สงครามเลือดที่เกาะเหล็กกำกับโดยเมลกิบสันแอนดรูว์กาฟิลด์และแซมวอร์ทิงตันแสดงนำเป็นภาพยนตร์ชีวประวัติสงครามอเมริกันที่ออกฉายในปี สองพันสิบหก ภาพยนตร์สร้างจากเหตุการณ์จริงในสงครามโลกครั้งที่สองดอสในสงครามที่เกาะเหล็กได้ช่วยชีวิตทหารบาดเจ็บ เจ็ดสิบห้า คนด้วยกำลังของตนเองสุดท้ายได้รับเกียรติสูงสุดจากการเป็นวีรบุรุษในสงครามศรัทธาคือพื้นฐานของการมีอยู่ทางจิตวิญญาณของคนหนึ่งคนความเชื่อของผู้คนแตกต่างกันไปแต่ส่วนใหญ่จะสอดคล้องกับคุณค่าของยุคสมัยอย่างไรก็ตามดอสกลับเป็นข้อยกเว้นแม้ในสนามรบที่เต็มไปด้วยกระสุนเขาก็ไม่ยอมถือปืนเพื่อปกป้องตัวเองแม้จะถูกมองว่ามีอาการทางจิตแต่ความจริงก็คือเราต้องการคนโง่แบบนี้ดอสคือวีรบุรุษที่ไร้อาวุธในสนามรบความเชื่อของเขาคือการช่วยชีวิตคนให้ได้มากที่สุดแม้ว่าเขาจะเหนื่อยล้าเต็มที่เขาก็ยังคงอธิษฐานเพื่อช่วยชีวิตอีกคนในสนามรบที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังดอสใช้วิธีของเขาในการปกป้องความเชื่อในใจเรามักจะมอบเหรียญรางวัลให้กับผู้เสียชีวิตและวีรบุรุษสรรเสริญการเสียสละของพวกเขาสำหรับประเทศและคนรุ่นหลังแต่เราเคยคิดไหม สิ่งที่พวกเขาต้องการอาจจะเป็นการเห็นด้วยตาของตัวเอง วันที่เห็นสันติภาพมาถึง ไม่ใช่กลายเป็นศพที่ถูกจดจำอย่างเย็นชา อย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญกับสงครามที่โหดร้าย ความตายและการเสียสละเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ชีวิตในที่สุดก็จะหายไป แต่สามารถดำเนินต่อไปได้ สามารถกลายเป็นความเชื่อหนึ่ง ในหมอกควันความเชื่อก็สามารถกลายเป็นอาวุธได้ อาวุธทางจิตวิญญาณนี้ บางครั้งอาจมีพลังทำลายล้างมากกว่ามีดคมๆ เราไม่จำเป็นต้องกลัวที่จะแตกต่างจากคนอื่น ยิ่งไม่ควรเปลี่ยนแปลงจิตใจของตนเอง เพราะสายตาของคนภายนอก แต่ควรทำตัวเหมือนดอส ยึดมั่นในความเชื่อที่อยู่ในใจของตนเอง บางทีเราอาจจะต้องเผชิญกับคำวิจารณ์มากมาย แต่เวลาจะพิสูจน์ทุกอย่างในที่สุด เพียงแค่ยืนหยัดต่อไปเราก็จะกลายเป็นดอส ในวันหนึ่งในอนาคต โดยมีความเชื่อในใจเป็นหลักประกัน กลายเป็นฮีโร่ในสายตาของผู้คนมากมาย เอาละวันนี้แชร์ภาพยนตร์แค่นี้ ยินดีต้อนรับทุกคนให้กดไลค์แสดงความคิดเห็นและแชร์ ฉันคือซาฮู รอคอยที่จะพบคุณอีกครั้ง